น้องใหม่มาแรงแชมป์103 สมัยจากรายการไมค์หมดหนี้ หลังจากเสียแชมป์ก็เริ่มทยอยมีงานเข้ามาเรื่อยๆ ล่าสุดน้องแก้มก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความค่ะว่าพี่ปอเปี๊ยะน่ารักมากๆค่ะ พลังบวกล้นหลาม ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ได้แชร์โพสต์ปอเปี๊ยะกาลเวลา แฮชแท็กตีสนิทติดเปี๊ยะปอเปี๊ยะสุดเปิมได้เจอลูกสาวแห่งชาติอย่างน้องแก้มที่บอกเลยว่าตัวจริงน้องน่ารัก นิสัยดีมาก ฝากแม่ๆพ่อๆติดตามด้วยนะคะ เร็วๆนี้ในช่วงตีสนิทติดเปี๊ยะรายการห้องข่าวบันเทิงทุกวันพฤหัส เวลา 9 โมงเช้าช่อง Workpoint 23 ที่นี่ที่เดียว ฝาก FC แฟนคลับ ติดตามน้องแก้มสุภิสราด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกสาวแห่งชาติค่ะแอดก็ได้อัปเดต ข่าวสารเล็กๆ น้อยๆ ฝากแม่ๆ ช่องหมิวชวนทำกินด้วยนะคะ ถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติม หรืออย่างไรแอดก็จะมาอัปเดตอีกครั้งค่ะ แม่ๆ รอติดตามชม น้องแก้มให้การสัมภาษณ์ในรายการตีสนิทติดเปี๊ยะ ได้น่ารักมากๆเลย น้องแก้มมาในลุคนี้สวยน่ารักค่ะฝากแม่ๆ เป็นกำลังใจและติดตามน้องแก้มกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ